คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยฮานอยนะครับ2ตัวเน้นรูดนะครับในรอบพิเศษปกติ แล้วก็ VIP นะครับเน้นรอบให้นะครับ ในงวดวันที่14นะครับพฤษภาคมพ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับผมก็ให้เลขเด่นไปนะครับ เลขที่ผมได้มาเมื่อวานนะครับได้เลข9นะครับแล้วก็เลข4นะครับ ก็เข้าทั้ง4นอยเลยนะครับ เข้าตั้งแต่นอยเฉพาะกิจนะครับจนถึง VIP นะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับ งวดนี้นะครับก็จะเป็นงวดที่7นะครับเขียนไว้เลยนะครับเพื่อความขลังนะครับในงวดวันที่14นะครับ พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2564 นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับก็จะมารับชมนะครับ ตัวเลขแนวทางในงวดวันที่14นะครับพฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2564 นะครับก็ไปชมผลงานนะครับว่าแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างนะครับในงวดวันที่13นะครับ พฤษภาคมพ.ศ. 2564 ที่ผ่านมานะครับก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาแล้วนะครับในงวดวันที่13นะครับก็ถือว่าเป็นเข้า6งวดซ้อนนะครับ แอดมินให้เลข9มานะครับ4มานะครับ1ก็มานะครับ2ไม่มานะครับ7มานะครับ5ไม่มานะครับ ถือว่า6ตัวครับมา4ก็ถือว่าโอเคนะครับ เลขเด่นนะครับที่ผมให้ไปนะครับ เน้นรูด9กับ4นะครับ มาตั้งแต่รอบ นี้เลยครับผมเฉพาะกิจเลยนะครับถ้าพี่น้องเอาไปสายวิ่งสายรูดนะครับ5ก็จะเข้า4 5 4นะครับเด่นไป4ก็จะเข้า5 4รูด9ก็จะเข้า9 7นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็มาชมนะครับ มาชมกันต่อนะครับสำหรับรูด9นะครับก็จะเข้า97นะครับ19นะครับ69นะครับ ดูพี่น้อง9มาแบบสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ นี่นะครับ เกียบ4ช่องนะครับ เมื่อวันที่12นะครับมา4ช่องนะครับ แอดมินก็ให้9กับ4นะครับสำหรับเม็ดเดียวนะครับแอดมินให้เด่น9นะครับ เข้านะครับเป็นอะไรที่ปังมากนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ พี่น้องวางรอบผิดสมดเลยนะครับ ถ้า9มาอยู่ข้างบนนะครับก็จะได้แบบเต็มสติงนะครับ แล้วก็ถ้า1มาอยู่ตรงนี้นะครับหรือว่า1กับ4มาอยู่ตรงนี้ก็จะได้เฮนะครับ แอดมินให้ไป19นะครับเข้านะครับ97เข้านะครับ19กับ97นะครับผมพี่น้องสำหรับเน้นรอบเมื่อวานนะครับ เน้นรอบนะครับก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ เน้นรอบหลุดนะครับ4สลับตำแหน่งนะครับสำหรับพี่น้องที่เป็น FC พันแท้นะครับ ถ้าได้9กับ4ไปนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นนะครับแอดมินเน้นให้รูดนะครับ ก็จะได้เฮนะครับผมพี่น้องเฮตั้งแต่รอบพิเศษนะครับ เจาะก็มีเข้าบ้างผิดบ้างนะครับเจาะที่แอดมินเจาะให้นะครับพี่น้องนะครับ ถ้าชอบนะครับ เอาไปยกเลยนะครับนี่เอาไปยกเลยนะครับทั้ง3รอบแรกเลยนะครับนี่นะครับ ไปยกรอบแรกเลยนะครับรวมกันแล้วก็ไปยกเลยนะครับในรอบพิเศษในรอบปกติในรอบ VIP นะครับ จะได้เฮนะครับถ้าคนงบน้อยเจาะแค่2ตัวก็จะเสียดายนะครับจะไม่ได้เฮนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับเอาไปยกเลยนะครับผมพี่น้อง ตัวนี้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 นะครับไปยกนะครับผมพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับสายรูดสายวิ่งนะครับได้เฮนะครับมานะครับ4ก็มา64นะครับ43นะครับ9ก็มาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ครับผมก็มาชมกันต่อนะครับในงวดวันที่14นะครับ กับตัวเลขแนวทางนะครับที่ผมได้มานะครับก็ไปชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็มาดูเลขในตารางนะครับก็จะเขียนไว้เลยนะครับ7งวดซ้อนนะครับเพื่อความขลังนะครับ เลขในตารางมีเลข9นะครับเลข1นะครับเลข3นะครับเลข8นะครับเลข6นะครับ เลข4นะครับ เน้นนะครับสายวิ่งสายรูดเน้นรูด1กับ9นะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ ก็มาดูนะครับ สำหรับรอบพิเศษนะครับ ก็จะเน้นรอบให้นะครับ เด่น1นะครับก็จะมี13นะครับ61นะครับ01นะครับ91นะครับ จะเจาะให้นะครับ61นะครับกับ13นะครับ สายเจาะนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับถ้างบเยอะนะครับก็01กับ19นะครับ ครับผมสำหรับรอบปกตินะครับก็จะมีนะครับ รอบปกตินะครับเน้นรอบ9เหมือนเดิมนะครับจะมาไหมวันนี้หรือว่าจะสลับไปอยู่ข้างบนนะครับ เน้นรอบ 9 ก็จะให้ 79 นะครับ 09 นะครับ 49 นะครับ 39 นะครับ สำหรับ สายเจาะนะครับคนงบน้อยก็จะเจาะให้ 79 นะครับ 09 นะครับ 49 กับ 39 รองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาดูนะครับในรอบ VIP นะครับจะให้เด่น 3 นะครับก็จะมี 33 นะครับ 31 นะครับ 63 นะครับ 43 นะครับก็จะให้ 31 นะครับ 31 กับ 33 นะครับคือตัวเด่นนะครับ 63 กับ 43 หรือว่า 43 63 ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับหรือจะเอาไปยกก็ได้นะครับผมพี่น้องเอาไปยกไปรวมกันนะครับทั้งชุดที่ให้ไปนะครับ ในรอบพิเศษในรอบปกติในรอบ VIP นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ หรือพี่น้องที่สายวิ่งสายรูดเน้นรูด9นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาดูชุด3ตัวนะครับชุด3ตัวก็ได้761นะครับ713นะครับ761คือตัวเด่นนะครับ713ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาดูในรอบปกตินะครับก็ได้079นะครับ109นะครับ109คือตัวเด่นนะครับ079ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาลุ้นต่อในรอบ VIP นะครับ ก็จะได้433นะครับ631นะครับ433คือตัวเด่นนะครับ633ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแนวทางนะครับ หวยฮานอย2ตัวเน้นรูดนะครับในรอบพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับเมื่อวานก็ปังมากนะครับ4กับ9ก็มาตามเลขที่ได้มานะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับแอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับผมพี่น้อง ชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ แอดมินก็ไม่สนับสนุนนะครับให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผมชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก่อนจะออกไปนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้แอดมินมานำเสนอคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผม สำหรับวันนี้แอดมินนะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับทุกท่านมีความโชคดีนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ